หนู
กล่องอะไรอะแม่
เจ้ากล้วยมัน พาไปหาหมอ
เฉาก๊วยอะนะ
เจ้ากล้วยเนี่ยลูก
มันจะเป็นไปได้ยังไงอะแม่ ไม่จริงอะ
แม่พาไปหาหมอแล้วหมอบอกว่ามันลำไส้อักเสบ
เมื่อเช้าหนูเห็นน้องกำลังดีขึ้นอยู่แล้วมันจะเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงอะแม่ มันเกิดอะไรขึ้นอะ
นี่แหละ แม่ไม่รู้ทำไง
หนูเห็นมันเป็นครอบครัวเราเลยอะมันอยู่กับหนูมาตั้งเกือบสิบปีอะ เฉาก๊วย แล้วใครจะเล่นกับพี่ล่ะ ต่อไปนี้ใครจะเล่นกับพี่
ทำทำไงอะลูกพาไปฝังปะ เอาไปฝังกัน ไปฝังที่ไหนก็ได้ที่วัดก็ได้ แม่ไม่รู้ทำไงแม่ไม่รู้ทำไงแม่ไม่รู้ทำไงลูก
หนูไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
แม่ไม่รู้ทำไง
เฉาก๊วย ทำไมถึงทิ้งพี่ไปแบบนี้อะ
แม่ไม่รู้ทำไงแม่ก็ช่วยมันแล้วพาไปหาหมอเนี่ยลูก
เมื่อเช้าน้องก็กำลังดีขึ้นอยู่แล้วอะ น้องกำลังดีขึ้นแล้วอะ
เมื่อเช้ามันนิ่งไปเลยเมื่อเช้านิ่งไปแม่ก็รีบพาไปหาหมอ ให้แม่ทำไงอะลูกแม่ก็ช่วยได้แค่เนี้ยหมอบอกมันไม่รอดอะให้พากลับมาบ้านเมื่อก่อนหนูมามันก็ช็อก โอ้ยทำไงลูกไม่ต้องเป็นไง พาไปฝังกัน
ไปฟังที่ไหนอะ
เอาไปฝังกันลูกเอาไปฝังกัน
หนูอยากได้เฉาก๊วยคืนอะ
น้อง
ตื่นมาเล่นกับพี่ก่อนได้ไหม
ไปสบายแล้วลูก น้องไปสบายแล้วลูกช่างมัน ไป
ไม่เอาไม่เอาแบบนี้
ไป
ไม่เอาแบบนี้ได้ไหมเฉาก๊วย
แม่ไม่รู้จะทำยังไงลูก มันอยู่กับเราแค่นี้แหละลูก น้องไปสบายแล้ว ไม่ต้องร้องลูกนะ แม่ก็ช่วยไม่รู้จะทำยังไง เดี๋ยวเอาไปฝังกันที่วัดลูกเขามีที่ให้ฝัง ให้น้องสบายแล้ว ได้นะ
ต่อไปใครจะเล่นกับพี่ล่ะเฉาก๊วย ใครจะอยู่นอนกับพี่ข้างๆล่ะ
สบายแล้วลูก
ทำไมถึงทิ้งหนูไปแบบนี้อะ
แม่ทำไง แม่ไม่รู้ยังไง